และยังมีแหล่งท่องเที่ยวแนะนำกันต่อคุณผู้ชมนี่เป็นการนำต้นทุนทางธรรมชาติที่มีอยู่ในพื้นที่ทั้งป่าไม้ภูเขาน้ำตกสัตว์ป่าหายากแล้วก็อาหารท้องถิ่นมาบริการนักท่องเที่ยวให้ค้างแรมกันนะครับมีกิจกรรมให้ร่วมกันอย่างใกล้ชิดด้วยที่รีสอร์ทประชารัฐบ้านบาลาจังหวัดนราธิวาส ใครที่อยากท่องเที่ยวแบบที่เดียวจบครบทุกรสชาตินะครับต้องมาที่นี่คุณผู้ชมรีสอร์ทประชารัฐบ้านบาลาอำเภอแว้งจังหวัดนราธิวาสนะครับได้ทั้งความสนุกตื่นเต้นผจญภัยเชิงธรรมชาติพร้อมที่พักปลอดภัยด้วยครับแวดล้อมด้วยธรรมชาติจริงๆการเดินทางก็สะดวกปลอดภัย รีสอร์ทประชารัฐบ้านบาลามีห้องพักทั้งแบบหลังเดียวแล้วก็แบบมาเป็นกลุ่มคณะราคาย่อมเยานะครับหรือว่านักท่องเที่ยวจะมากางเต็นท์ตั้งแคมปิ้งย่างก็ได้หมดเลยคุณผู้ชมมีอาหารอร่อยคอยบริการมีห้องน้ำสะอาดปลอดภัยครับซึ่งรีสอร์ทประชารัฐบ้านบาลากับชาวบ้านในชุมชนร่วมกันสร้างขึ้นเพื่อให้ชุมชนมีรายได้เพิ่มจากงานประจำนะครับคือส่วนใหญ่เนี่ยคนใต้คุณผู้ชมชาวบ้านเขาก็ทำอาชีพกรีดยางกันแต่ว่าถ้าเป็นช่วงหน้าฝนเนี่ยออกไปกรีดยางไม่ได้ครับและอยากให้นักท่องเที่ยวที่สนใจที่กำลังมองหารีสอร์ทท่ามกลางธรรมชาติแบบนี้ไว้เป็นตัวเลือกครับและชุมชนเขาก็ยังมีพืชผลเป็ดไก่ปลาต่างๆปลูกเองเลี้ยงเองหมดเลยนะครับคุณผู้ชมเอามาทำเป็นอาหารประกอบให้กับนักท่องเที่ยวได้ลองชิมอาหารพื้นบ้านกันดูด้วย และกิจกรรมที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งคุณผู้ชมถ้าทานอาหารเสร็จแล้วพักแรมเสร็จเวลาหากิจกรรมไปเที่ยวกันคือไปส่องดูนกเงือกตามธรรมชาตินะครับแล้วก็จุดดูทะเลหมอกตอนนี้กลุ่มนักท่องเที่ยวที่มาดูนกนะครับมาผจญภัยป่าฮาลาบาลากันมีกลุ่มผู้สูงวัยวัยเกษียณต่างๆแล้วก็เดินทางสะดวกนะครับเข้าเขตรักษาพันธุ์นั่งรถไปได้เลยชาวบ้านเรียกที่นี่กันว่าใต้ปีกนกเงือกแล้วก็ไปชมทะเลหมอกน้ำตกสิรินธรทะเลสายรุ้งถ้ามองไปอีกฝั่งจะเห็นชุมชนภูเขาทองที่ร่อนทองของอำเภอสุขิรินนะครับซึ่งเป็นเครือข่ายของรีสอร์ทประชารัฐบ้านบาลาด้วยเช่นกัน
หลักๆแล้วเมื่อเมื่อการนักท่องเที่ยวทั่วไปเนี่ยพอเวลาเสร็จจากในพื้นที่หมู่บ้านบาลาเนี่ยเราก็พยายามสร้างเครือข่ายให้ไปที่จุฬาภรณ์สิบสองหรือว่าไปที่ ชุมชนท่องเที่ยวภูเขาทองเพราะว่าที่ชุมชนภูเขาทองเนี่ยเป็นชุมชนที่ดั้งเดิม ดั้งเดิมเป็นคนเป็นชุมชนที่ร่องทองและก็มี การสาธิตการทำร่องทองสาธิตการทำหาร่องหาทองในแม่น้ำและก็อีกอย่างหนึ่งก็ที่นี่ ที่เครือข่ายของเราเนี่ยที่ภูเขาทองเนี่ยเราจะมี ต้นไม้ต้นใหญ่ที่สุดของประเทศไทยต้นสมพลยักษ์อันนี้คือ การสร้างเครือข่ายของชุมชนบ้านบาลากับชุมชนภูเขาทองชุมชน จุฬาภรณ์สิบสอง
ตอนนี้เรามาอยู่ที่จุดชมสัตว์โดยเฉพาะสัตว์ปีกก็คือนกเงือกครับ ทุกคนทราบไหมครับว่านกเงือกในประเทศไทยมีทั้งหมดสิบสามชนิด แต่สิบชนิดจะอยู่ที่ผืนป่าฮาลาบาลาอำเภอแว้งจังหวัดนราธิวาสของเรา นะครับเมื่อสักครู่นี้นักท่องเที่ยวจากประเทศจีนได้มาส่องนกนะครับนี่คือกล้องของนักท่องเที่ยวประเทศจีนครับ
รีสอร์ทประชารัฐเป็นของชุมชนโดยชุมชนนะครับใช้งบประมาณของหลวงทำด้วยชุมชนเพื่อเป็นการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวของบ้านบาลาเป็นผืนป่าที่ติดกับเทือกเขาฮาลาบาลาครับเป็นเทือกเขาสองจังหวัดคือยะลากับนราธิวาสปัจจุบันนี้มีนักท่องเที่ยวหลักมาจากกรุงเทพเชียงใหม่สงขลาแล้วก็ต่างประเทศอย่างจีนนะครับ ผมให้เบอร์ไว้ติดต่อกันเผื่อใครอยากไปท่องเที่ยวคุณผู้ชมจองกันได้ทั้งปีเลยนะครับเบอร์ติดต่อศูนย์ แปด หก สอง เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า สี่นะครับจองล่วงหน้าได้ตลอดทั้งปีแล้วก็รายได้จากการท่องเที่ยวคุณผู้ชมก็เอาไปช่วยเหลือคนพิการในชุมชนแล้วก็โรงเรียนตาดีกาที่เป็นโรงเรียนสอนศาสนาของเด็กๆอีกด้วยนะครับ